Took on Islam.
พิษณุโลกวันนี้จะมีพิษ
Um, and Islam defeated Suksakorn in China
ศอกพิษณุโลกหรือเปล่ามาดูแล้วครับ
about a year ago.
เอาละครับเสี่ยแขกเองก็
And a lot of people were suspecting that Islam would win the fight, but Chanajon fought so,
มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็
like, with a lot of intelligence and a lot of skill.
วาดไว้สูงนะครับว่า
Oh!
ต้อง นี่ครับโอ
Saiyok going after him, but a push kick past Chanajon.
้ แม่จะรีบเข้าไปต่อยไป
This is gonna be fun.
บังศอกเจอถีบกระเด็นเลย
I'm getting
ครับทางด้านของไซโยกลูกศิษย์ของพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง
excited just thinking about it.
ครับ
That was a beautiful aggressive push in there from,
ทีมงาน เสี่ยเจตเดอะคลับพัทยาครับ
from Saiyok, and then right on his butt he landed as Chanajon
เสี่ยโชติ บางแสนครับ
วันนี้ถือว่า สมาธิดีครับชนะจนนี่การไม่มีตกครับวันนี้คงจะรู้พิษศอกของเขาแล้วล่ะครับ
lands a deep, the deep push kick. Crafty. Chanajon's a very crafty fighter.
เอาละกรรมการเตือน
Well known in Muay Thai circles that both these fighters sort of lack,
ต้องชกแล้วครับ อย่างว่าครับมวย เคยชกกันมา
lack, not enough training, as it were, over the years,
เคยแพ้กันมาก็ต้องมีเกรงศักดิ์ศรีกัน บ้าง
I know for this fight, both have been in the gym.
ต้องแก้ ทางกันให้ดีครับ
No injuries have any expectation.
กรรมการ
Toughest competitor.
Yeah, my goodness, Chanajon looks like he swallowed a six-pack of abs before this fight.
ไปยืนครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบน เวที แชมป์ข้ามปีครับสามปีกับเก้าเดือน
ก็เกือบถึงโอลิมปิกนะ
Start. Very Thai on Thai,
โอลิมปิกที่สี่ปีมีครั้ง
usually start slow and
แพ้แต่ครั้งนั้น
build up.
เดี๋ยวจะ มีศรัทธาพิเศษหรือเปล่า
Don't you forget the K K Thai.
หากว่ามีความศรัทธาครับย่อมไม่จุดแข็งสุดท้ายอย่างที่บอกครับ
Thai Both been around a long time. Traveled together.
แต่ก็ยังคิดได้ครับหมัดมวยโอลิมปิก
About the moment.
วันนั้นเขาศอกแพ้ไปนะครับ
Yeah, sometimes you've got to be competitive, you've got to do the job.
ชนะจนครับ ทำให้ก็ยังจนอยู่ครับถ้าเกิดชนะไซโยกนะ
Not to mention all the money that's probably on the line
มีโอกาสได้สองล้านสามารถ
in this fight as well.
แต่วันนี้ดูแล้วน่าจะ แก้ทางมาดีครับ
I mean, that's might even be a million bucks.
มือการสูงครับแข้งขวายาวๆครับ
Don't know what was ready to
เสี่ยงเสี่ยงเข่า
head battle though.
Well, I know Saiyok's losing.
ดูแล้วนี่เรื่องของสภาพร่างกายครับทางด้านของชนะจนย่อมดีกว่า
He doesn't care about it.
กล้ามเนื้อนี่มาดีครับ
Saiyok with that thrusting left hand kick.
ไฟที่แล้วที่เชียงใหม่ชกได้ดีมากครับสำหรับชนะจน
There
ด้วยการวางแผนนะครับ
Oh, and then Saiyok goes in with that kick.
Ooh. Three successive kicks to the body from Chanajon.
มีเบิ้ลมีเบิ้ลสามครั้ง มิสเตอร์ป๋องเบิ้ลไหวไหมทุก
He had a little cracked a little smile there,
วันนี้
ก็ต้องกินไรโน
enjoying his handiwork.
อ๋อแข็งแรง
แข็งแรงครับ
เตะเบิ้ลได้
เดินเข้าหานะครับทางด้านของเจ้าไซโยก
Last fight we saw that war.
พยายามจะแลกหมัดหน้านำมาก่อน
It's going to be a
เต็งเต็งแก้ครับครับ ต้องรู้เขารู้เราแล้วครับว่าเขาเก่งอะไร เราจะหลบหลีกยังไงครับ
Off in the corner of Saiyok.
ถ้าเขาเก่งศอกเราไม่อยู่ใกล้ก็ศอกไม่ได้
The Thai fighter watching this fight and somewhere
ของ
right into the
นี่ครับ
A lot of
ไซโยกเอง
ไม่อยู่ใกล้ก็ต้อง
left elbow Saiyok as well.
สาดแข้งยาวๆแบบนี้ครับ
ส่วนของไซโยกเองก็ต้องเข้าหาครับเราเพราะ เรามีศอก
I'm waiting for the elbow thing
มีดีที่ศอกต้องศอกเข้าไป
There in two thousand fourteen, it was an elbow-heavy fight.
แต่ตอนนี้แตกแล้วครับศอกของไซโยกแตกครับ
Both fighters.
ไม่รู้ไปโดนอะไรครับ
นึกว่านึกว่าหน้าของชนะจนแตกที่ไหนได้
ซิปออกมาแล้ว ศอก
ไซโยกแตก
ศอกซ้ายครับแตกเลือดออกครับโอ้โหแข้งขวาสอง แข้ง
Throws that left elbow and left hand.
พัดโดนแข้งขวาอีกแล้ว
His opponent bounces off the ropes.
ไฟแล้วมิสเตอร์ป๋องจำได้ไหมครับว่าไซโยกนี่กวาดกระทับ
Oh, beautiful right hand.
ได้เจ็บเยอะนะ
เยอะนะครับที่ว่าหน้าแข้งหักไม่สำเร็จ
อ่า ครับ
พับศ ครับคุณผู้ชมครับเร้าใจเป็นอย่างยิ่งครับ
มาดูภาพช้าครับ
ครับเสี่ยแขกบอกว่าอย่ากังวลนะโอ้นี่
ตามครับโอ้โห
ครับลูกนี้แม่ไม่เจ็บแต่เขินนะครับทางด้านของไซโยกเข้า
The main event, seventy twenty-three
หลวมไปหน่อยครับ
tournament, Saiyok versus Chanachon.
วิ่งไปหา เท้าครับ
Aggression of Saiyok
ก็ยกเท้าไว้
นี่ครับดู super slow ครับนี่ครับหมัดขวาไปก่อนครับหน้าตาเหยเกคืนด้วยแข้ง
deflected. Off the arm of Chanachon.
ขวาปลายปลายเท้า
Chanachon caught with a few body kicks as well though, Adam.
ดูจังหวะนี้ของชนะจนครับป๊าบเข้า ให้เตะ
Seems like it's a handiwork of Saiyok versus the kicks of Chanachon.
ให้รู้จัก
Chanachon using those kicks right.
ทาง ฝั่งภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่มนัสทองศรีสมบูรณ์เสี่ย
Keeps Saiyok away from him.
ครับ
บีธิติกรโลหะคุปนี่ก็มาให้กำลังใจไซโยกน่าดูเลย
Third round across that Saiyok caught him with that
มาครบเลย
อ่า
uh,
นะฮะ
ก็เขาซ้อมอยู่ที่ทาง
กำลัง
ด้านของจังหวัดชลบุรี
brutal elbow in two thousand
ก็แน่นอน
ครับทาง
fourteen.
ครับ
ด้านของไซโยกครับ
กำลังใจดีทั้งคู่ครับวันนี้
Will that be playing on the on Chanachon's mind?
แต่อยู่ที่บนเวทีนะครับว่าใครจะ สมาธิดีใครจะออกอาวุธได้ดีกว่ากันครับ
Will Chanachon be wanting to take this, or will he want to try and get Saiyok out if he can?
ติดตามกันต่อครับยกที่ สอง แข้งขวาชนะจนทำงานได้หรือเปล่า
An easy thing to do.
ศอกซ้ายของไซโยกเป็นยังไง
โอ้นี่แหละครับนี่แหละครับลูกเก่ง
Left elbow there from Saiyok for a second, but a right hand kick from centre time.
ของเจ้า ไซโยกครับ ชนะจนก็ สาดแข้งครับ
Saiyok fired up.
เตะซ้ายครับทางด้านของไซโยก
โอ้โห
เตะขวามาครับนี่ครับเตะให้รู้จักกับฟันศอกไม่โดนครับเจอศอกขวาของไซโยกครับนี่
เหมือนว่าจะไม่กลัวนะ
เด็กบุรีรัมย์ก็มีศอกนี่
เหมือนว่าจะไม่กลัวศอกด้วย
เอ อ
เอาละเอาละ
Elbow there from Chanachon.
ก็ไม่กลัวสักอย่างนี่มันทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ ง่ายขึ้นเลยครับทางด้านของชนะจนครับไซโยกเตะซ้าย
Left elbow This is where this is where Chanachon
ชนะจนเดินเข้าหาครับเตะขวาครับ
against the ropes right here so he can equalize those kicks.
ทาง ด้านของเสียแขกบอกว่าอยู่ที่หัวใจครับไซโยกไซโยก
Not eat an elbow
ไซโยกยังไงครับเพราะชนะจน นี่ตอนนี้เสียแขก
being waved on
นี่
or good
บริกรรมคาถาว่า อยู่ที่หัวใจ
combination there from Saiyok.
ใช่ครับ หัวใจใครจะเด็ดหัวใจใครจะแน่นอน
Elbow.
กว่า
Look at this from Saiyok. Again, footwork from Chanachon moves himself away.
เดินเข้าหาครับไซโยกสลับกันเดินนะครับ
เหมือนจะจับกลิ่นตัวกันได้แล้วครับเดินกันมา
From elbow.
โอ้โหยัดเลือกตา
นะชกกระดูกครับแล้วก็ศอกซ้ายนี่คืนครับศอกศอกครับนี่ครับคือตั้งใจจะขู่เลยครับไซโยก
เหนือถ้าน้องไม่กลัวจะเป็นยังไง ขวา ขวา
ระวังนะครับไซโยกเก็บอาวุธได้นะครับ
โอ้โห
ไซโยกเก็บอาวุธได้โยกเข่ามาครับ สติหลุดไม่มีครับขาดสมาธินี่ครับโอ้ยแลกหมัดครับ
Oh!
Goodness me, out of nowhere!
แข้งขวาครับ
Unbelievable as Chanachon rewrites
โอ้โห เดี๋ยวมีภาพช้าไหวไหมครับไซโยก
ไหวไหม ไหวไหม ไหว
ไหวไม่ไหวครับ
Unbelievable, Adam!
นี่ครับ ขวาเห็นไหมครับบอกแล้วว่าคือการแก้ทางอย่างดีของมวยนะฮะ หมัด
Lost his
หรือศอกเข้ามาเจอแข้งเข้าไป
โอ้ดูว่าเป็นจังหวะสมาธิหลุดของไซโยกด้วยนะครับคือเป็นจังหวะรู้สึกว่าตัวเองจะโมโหครับ
เหมือนว่าจะเข้าไปทำคู่ต่อสู้แต่ว่ากาดตกแค่นั้นครับแข้งขวาตวัดเข้าก้านคอ
โอ้เนี่ยครับ เสียแขกแขกเครือครับเจ้าของสีเสื้อพีเคครับเขามุ่งมั่นตั้งใจนะครับที่จะ
I was calling it, I was saying,
นำถ้วยพระราชทานทั้งสามใบเนี่ยครับกลับสู่ค่ายให้ได้ครับแล้วก็ทำสำเร็จจริงๆครับโอ้แล้วก็เบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยครับ
get to Chanachon is Knockout
ถือว่าทริปเปิลแชมป์นะครับสำหรับ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมในครั้งนี้นะครับ
body to body to
ครั้งก่อนโดนศอกครั้งนี้เตะก้านคอครับ
โอ้เสียโชติแล้วก็อายุจากเมืองจีนทีมงานของไซโยกนี่หน้าซีดเป็นเผือกต้มเลยครับ
Everybody ringside is just freaking out right now.
อ่าก็มาขอโทษขอโพยครับคือมันหัวอกเดียวกันอยู่แล้วพี่ๆน้องๆกันอยู่แล้วครับ
เจอกันประจำอยู่แล้วครับ
ครับ
เราพี่น้องไทยไฟท์
โอ้
นะครับก็หมัดมวยครับ
โอ
บนสังเวียนคือคู่ต่อสู้แต่ใต้สังเวียนคือพี่และน้อง
้ ครับ คุณหมอก็ไปดูนะครับ หมอที่ประจำอยู่ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินด้วยนะครับดูภาพช้าครับคุณผู้ชมครับ
ดูภาพช้า นี่ฮะการตกครับขว้างไป นี่แหละครับนี่แหละครับ
โอ้หลวมครับหลวมครับไซโยกครับหลวมครับ
หัวปักครับนี่คืออาวุธมวยไทยที่น่ากลัวมากท่านผู้ชมดูนะฮะ
คือหลวมครับพอโดนหมัดขวาปุ๊บจะเอาคืนครับแล้วก็จังหวะครับโอ้โห
หลับ
ตวัดเข้าก้านคอครับ
หลับหลับก่อนฮะก่อนร่วงลงไป
ครับหลับคาแข้งครับ
ดูอีกทีครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับม้วนลงตามแข้งครับ ปุ๊กเข้าให้ครับโอ้โหถ้าเกิดแฟนมวยคิดภาพไม่ออกมันเจ็บขนาดไหนนี่ลองเอาไม้หน้าสามฟาดคอตัวเองดูฮะ
ผมว่าไม้หน้าสามไม่แรงครับต้องไม้หน้าหกครับ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเป็นการถอนแค้นที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหลือเกินครับ
ผู้ชนะเลิศมันสะใจจริงนะฮะชั่วเสี้ยววินาทีที่กระพริบตาไม่ได้เลยนะครับและแน่นอนว่า
ต่อครับจากชนะจนครับ เรียนเชิญครับ
จงอางพยายามหวงไข่แล้วนะครับแต่แน่นอน ผู้ชนะวันนี้ The winner is ชนะจน from Thailand
All over his face.
What do you think? Another match?
แล้วก็เหนือชัยชนะทั้งหมดทั้งมวลครับตรงนี้